มองกล้อง โอเคมา
มาลืมอะไรสักอย่าง
ลืมอะไรคะ
มาต้องพูดว่าจะกินขนม แล้วก็ โมอาโซกิ แล้ว
จะมาโมอาโซกีอะไรถอยไปหาป๊าป๊า
โอเค มาเยืนตรงนี้
นนท์ถอยหาป๊าป๊า
เรียบร้อย
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยทำหน้าดีๆสิ ทำหน้าเหมือนแบบเพิ่งเข้าไปเล่นนะลูกเข้าใจไหม
เพิ่งผ่านความสนุกสนานมาครับ
เออ
เฮ้ชูมือด้วยเหมือนตอนเฮ้
เดี๋ยวขอถ่ายก่อน
เฮ้
ป้ากับนนท์ถอยหลังไปนิดนึง
มานอนถอยหลังไป เฮ้
นนท์อย่าเข้ามาใกล้นนท์ไปอยู่กับป๊ามันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นลูก
โอ้ย
เออ นนท์
โอเคถ่ายไปเลย
เดี๋ยว นนท์ถอยไปถอยไปถอยไป
นั่นแหละนั่นแหละเออ แล้วเดินไปตรงนั้นไปจะมีอะไร
เป็นห้างเรียกรถได้